five minutes podcast brought to you by ฟื้นฟูร่างกายด้วยการนอนหลับอย่างมีประสิทธิภาพ Lunio ที่นอนยางพาราผสานนวัตกรรม NASA รองรับทุกสรีระ Feel the float เบาสบายเหมือนไร้แรงโน้มถ่วง พิเศษสำหรับผู้ฟัง Mission to the Moon เพียงแจ้งโค้ดส่วนลด Lunio ไฟว์ ทางเพจ Facebook ลดเพิ่มอีกทันที หนึ่งพันห้าร้อย บาทสำหรับรุ่น Lunio Gen ทรี Pro ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองห้าหกหก นี้เท่านั้น สวัสดีครับ five minutes นะครับ คุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ บทความจาก Matthew Rose นะฮะเอ่อชื่อว่า How to Stop Caring About What Other People Think About You นะครับ อันนี้เป็นหนึ่งใน สิ่งที่แบบต้องใช้คำว่า คนมีปัญหาด้วยเยอะที่สุดเลยนะ ว่าคนอื่นจะคิดยังไงกับเรานะความรู้สึกลึกๆในใจว่าคนอื่นจะคิดยังไงกับเรานะครับ แล้วก็เป็นสิ่งที่ค่อนข้างยากด้วย แต่ว่าข้อดีอันหนึ่งที่ผมจะบอกก็คือว่าอันนี้สำหรับน้องๆที่ฟังอยู่นะฮะ มันจะค่อยๆดีขึ้นตามวัย อันนี้ธรรมชาตินะ คือคือพอเราอายุเยอะขึ้นน่ะ เราธรรมชาติเลยนะ มันจะแบบ รู้สึกเรื่องนี้น้อยลงนะ อาจจะยังรู้สึกอยู่บ้างนะฮะ แต่ว่ามันจะรู้สึกน้อยลงอ่ะ จะไม่ค่อยแบบไม่ค่อยแคร์หรอกว่าคนอื่นจะคิดยังไงกับเรา ด้านในความเป็นจริงก็ไม่ค่อยมีใครสนใจกับเราด้วยนะ เอาว่าตามตรงแล้วนะครับ คือจริงๆแล้วว่าทุกคนก็มีเรื่องของตัวเองไปหมดแหละ แต่มันก็เป็นความยากเหมือนกันที่จะสลัดความคิดนี้ออกจากหัวไป ดังนั้นวันนี้เราจะพูดถึง สิบ วิธีนะฮะที่จะช่วยได้นะครับ อันที่หนึ่งคือคุณต้อง reflect ก่อน reflect เรื่องอะไรนะฮะ reflect เนี่ยคือการคิดอย่างลึกซึ้งนะ กระบวนการนี้คือการคิดอย่างลึกซึ้งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผ่านการเขียนหรือการทำอะไรก็ได้นะครับ บางคนวาดรูปอะไรอย่างเงี้ย เวลาคุณ reflect เนี่ยสิ่งที่คุณจะได้คือคุณจะมี insight ของตัวคุณเอง เหมือนเวลาคุณไปหา insight ของลูกค้าเวลาทำ marketing อ่ะอันนี้คือหา insight ของตัวเอง ของประสบการณ์ของคุณเอง และของโลกของคุณ นะฮะโลกของตัวคุณเองนะครับไม่มีคำว่าผิดไม่มีคำว่าถูกมันแค่เนี่ยคือตัวคุณ พอคุณ reflect หนักๆเข้าเนี่ยนะ สิ่งที่คุณจะค้นพบก็คือว่าเฮ้ย priority หรือว่าความสำคัญของชีวิตคุณเนี่ยคืออะไรบ้างจริงๆแบบจริงๆเลยนะของตัวคุณเอง แล้วก็ value หรือว่าคุณค่าของคุณเนี่ยคืออะไร คนที่มี ความเข้าใจเกี่ยวกับ priorities กับ values ของตัวเองเนี่ยนะฮะ จะไม่ค่อยมีปัญหาเกี่ยวกับความคิดเห็นของคนอื่นพูดง่ายๆก็คือว่าเขารู้ดีว่าชีวิตเขาต้องการอะไร และชีวิตเขาเนี่ยคุณค่าคืออะไรเพราะฉะนั้นความคิดเห็นคนอื่นก็ปล่อยมันผ่านไปก็ได้ไม่ได้หมายความว่าจะไม่มีผลเลยนะแต่มันจะมีน้อยลงนะครับ อันที่สองคือ พยายามหาเส้นทางสู่การเป็นตัวตนที่แท้จริงของคุณมันต่อจากข้อเมื่อกี้นะครับก็คือว่าถ้าคุณรู้แล้วว่า priority ของคุณเป็นอะไรนะฮะชีวิตของคุณเนี่ยคุณค่าคืออะไรเนี่ยการเป็นตัวตน ที่แท้จริงเป็นเรื่องสำคัญ นะครับ พูดแบบเชิงนามธรรมอาจจะพูดยากนิดหนึ่งผมคิดว่าถ้าพูดในเชิงรูปธรรมเนี่ยอาจจะเห็นภาพมากกว่า คือเราไม่จำเป็นจะต้องผอม สวยหล่อรวยเก่ง เท่ากับ เพื่อนเราแต่เรามีความจำเป็นที่ต้องเป็นตัวเราในเวอร์ชันที่ เราอยากเป็นจริงๆโดยที่ไม่ต้องไปสนใจหรอกว่าคนอื่นเขาจะคิดยังไงกับเวอร์ชันนี้ของคุณ นะครับคุณอาจจะรู้สึกว่าบางคนมีนะผมเคยคุยกับเพื่อน เขาก็รู้สึกว่าแบบ มันต้องคุยเรื่องอะไรอ๋อเรื่องรถเอ่ออะไรเงี้ยพอคุยเรื่องรถเนี่ยก็ก็ ก็รู้เขาบอกว่าเขาเขารู้สึก เออทำไมคนอื่นขับรถแพงจัง ในมุมใน sense ที่ดีนะคือคือคือผมพยายามจะเรียบเรียงนิดนึงคือเขาพูดอย่างนี้เขาบอกว่า เหมือนกับคือเขาขับรถแบบเก่าถูกๆรถแบบเก่ามากๆไม่ไม่ไม่เหมาะสมกับอาจจะเรียกว่าไม่เหมาะสมกับหน้าที่การงานอย่างนี้เลยด้วยซ้ำเนี่ยนะฮะแต่เขาก็รู้สึกว่าเขาไม่มีปัญหาอะไรเลยแต่ว่าคนอื่นน่ะดูจะมีปัญหาเหลือเกินกับเขา ลูกน้องก็บอกให้เปลี่ยนรถนะแฟนก็บอกให้เปลี่ยนรถพ่อแม่ยังบอกให้เปลี่ยนรถเลยเนี่ยนะฮะเขาบอกเขาไม่มีปัญหาอะไรเรื่องรถเลยอะ ทำไมคนอื่นถึงมีปัญหานี่แหละคือการเป็นตัวตนของตัวเองที่แท้จริงคือคุณถ้าคุณไม่มีปัญหาก็คือไม่มีปัญหานะฮะอย่าไปหาปัญหาใส่ตัวเองนะฮะเฮ้ยผมชอบมากเลยวันนั้นเป็น conversation ที่ดีมากนะฮะเข้าใจคำว่า authentic เนี่ยคือแบบประมาณนี้แหละนะฮะอันที่สามก็คือ คุณจะต้องพยายามล้อมรอบตัวคุณด้วยคนที่ support คุณจริงๆนะฮะมันจะมีมนุษย์ที่แบบดูเหมือนจะ support แต่จริงๆแล้ว แอบเขาเรียกว่าเป็น passive aggressive อะนะอันตรายนะมนุษย์มนุษย์ประเภทนั้นก็คือเหมือนจะ support คุณแต่จริงๆแล้วเนี่ยจ้องจะทำลายคุณเพราะฉะนั้นหาคนที่ support คุณจริงๆนะครับข้อที่สี่นี่ผมชอบมากเลยเขาบอกว่าคุณต้อง challenge assumption ของตัวคุณเองอยู่เสมอๆแปลว่า ถ้าฉันผอมหุ่นดีมี six pack สมมุตินี่คือ assumption ที่คุณมีแล้วคนจะชื่นชมฉันมากกว่านี้ แล้วเราก็ suffer มากเลยที่เราลดน้ำหนักไม่ได้ทีเนี่ยนะฮะคือการลดน้ำหนักก็เป็นเรื่องที่ยากเหมือนกันโอเคแหละบางคนก็ลดได้ได้เร็วบางคนก็ลดช้า คำถามคือ assumption นี้จริงหรือเปล่า เพราะเพราะบางทีหลายทีมันไม่จริง นะครับบางคนอาจจะคิดว่าแล้วมีคนคิดอย่างนี้จริงๆนะผมเชื่อว่าหลายท่านเนี่ย อาจจะเคยเจอเพื่อนบอกว่าเฮ้ยถ้าเกิดแบบฉันรวยกว่านี้หรือว่า ขับรถแพงๆอะไรแบบเนี้ยเราจะมีความรักหาพูดง่ายๆคือหาแฟนง่ายกว่านี้ เพิ่งได้ยินประโยคนี้มาไม่นานเนี่ยนะฮะ จริงเหรอเออก็ต้องไป challenge ดูไม่ได้บอกว่าไม่จริงนะคือหมายถึงว่าไม่ได้บอกว่ามันจะจริงหรือไม่จริงขอโทษ แต่ว่าอยากลองให้ challenge assumption ของตัวเองดูเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยบางทีเนี่ยถ้าเกิดคุณตั้ง assumption ผิดนะ คุณก็จะรู้สึกไปถึงเรื่องพวกนี้ที่มันมากระทบจากคนอื่นเนี่ยเยอะนะครับ ข้อที่ห้าคือต้องมี boundary ที่ชัดเจนคำว่า boundary ชัดเจนในที่นี้หมายถึงว่าอันนี้เกี่ยวกับว่า คุณต้องปฏิเสธคนเป็นอ่ะพูดอย่างนี้ดีกว่านะฮะคือคนส่วนใหญ่ที่มี boundary ไม่ชัดเจนคือปฏิเสธคนไม่เป็นเพราะว่าพอคุณปฏิเสธคนไม่ได้ปุ๊บ priority คุณก็ไม่ได้ทำถูกไหมสิ่งที่มันเป็นความสำคัญของคุณคุณก็ไม่ได้ทำเสร็จแล้วคุณก็ไปทำ priority ของคนอื่นนะฮะ แล้วชีวิตคุณมันก็ ไม่ balance เละๆเทะๆอะไรไม่ไอสิ่งที่ควรทำเพื่อตัวเองก็ไม่ได้ทำอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเพราะฉะนั้นก็ต้องมี boundary ที่ดีคือ การมี boundary ที่ดีไม่ได้แปลว่าเป็นแบบให้เป็นแบบ asshole นะไม่ใช่นะไม่ใช่ว่าแบบโอ้เป็นคนที่แบบ ฉันไม่เอาอะไรทั้งนั้นจะเอาแต่ตัวเองไม่ใช่อย่างนั้น แต่ว่าต้องมีขอบที่ชัดเจนนะว่าแค่ไหนเราได้นะครับ ข้อที่หกครับ การพัฒนาเรื่องความมั่นใจ ผมชอบประโยคนี้เป็นภาษาอังกฤษมากนะผมอ่านให้ฟังนะ confidence is not ในเครื่องหมายคำพูด they will like me confidence is I will be fine if they don't โอ้ชอบมากเลยอะความมั่นใจไม่ใช่ว่า เฮ้ย มั่นใจว่าคนอื่นต้องชอบฉันสิ แต่ความมั่นใจคือ ฉันโอเค ถ้าคนอื่นไม่ชอบฉัน คืออันเนี้ย เป็นจุดที่สำคัญมาก เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณคิดแบบนี้ได้ปุ๊บเนี่ยนะฮะ คุณก็จะมาโฟกัสที่เป้าหมายของคุณ โฟกัสเรื่องของจุดแข็งของคุณอะไรก็ว่ากันไปนะฮะ เรื่องที่คุณอยากจะทำให้ตัวเองมี growth มากขึ้นอะไรแบบนี้เนี่ย แต่ถ้าเกิดคุณไปโฟกัสว่าคนอื่นจะชอบคุณหรือเปล่าเนี่ย คุณจะลืมไอ้ที่ผมพูดมาทั้งหมดเมื่อกี้มาหมดเลยนะฮะ ข้อที่เจ็ดนะครับ ให้โฟกัสที่ความสุข แปลว่าอะไรทุกคนก็แบบเฮ้ยฉันก็อยากมีความสุขอยู่แล้ว ลองคิดดีๆนะว่าของที่เราทำอยู่ตอนนี้ มันทำให้เรามีความสุขจริงเปล่าหรือแค่เราคิดว่ามันน่าจะทำให้เรามีความสุข เพราะเราโฟกัสที่ความสุขอะสิ่งที่สำคัญที่สุดคือเวลานี้หรือว่าปัจจุบัน นั่นนั่นคือความสุขจริง ๆ แต่แน่นอนอะเรา ไม่ใช่แบบ พระโสดาบันหรืออะไรแบบนี้จะได้สามารถโฟกัสบนปัจจุบันได้นะผม พูดเรื่องการ in the moment หรือว่า at present เนี่ยบ่อยใช่ป่ะแต่ว่าจริงๆมันทำยากมากผมเข้าใจเนาะก็ต้องคิดฟุ้งซ่านของเราแบบเรื่องตามเรื่องอะ แต่โฟกัสยังไงก็ได้ให้เกิดว่าให้พยายามทำให้มากที่สุดให้เราอยู่ตรงนี้อยู่ที่ความสุขตรงนี้นะครับ ข้อที่แปดเนี่ยนะฮะคือการ practice self care ในที่นี้ไม่ได้หมายความว่า คุณจะต้อง หุ่นเป๊ะในแบบนางแบบอย่างนี้นะ คือบางคนพูดถึง self care แล้วแปลว่าฉันต้องนอนเยอะๆออกกำลังกายเยอะๆกินอาหารกินผักกินหญ้าหรือเปล่าไม่ใช่ ประเด็นคือ ขอแค่คุณเริ่มทำต่อให้คุณยังไม่หุ่นดีวันนี้แต่ขอแค่คุณเริ่มทำเนี่ยนะครับ เริ่มดูแลตัวเอง เริ่มนอนให้พอ เริ่มกินอาหารดีๆ เริ่มออกกำลังกาย คุณคุณยังไม่ดีหรอกวันนี้ และอาจจะไม่ได้ดีด้วยนะ เพราะว่าบางคนมันก็คือบางคนมันก็มันก็ยากอะบอกตรงๆนะฮะมันก็มีข้อจำกัดเต็มไปหมดหลายเรื่องบางคนเป็นโรคบางคนอายุบางบางทีไม่ไหวบ้างอะไรบ้าง คือมันมีจุดหลายอย่างนะฮะบางคน ร่างกายบาดเจ็บออกกำลังกายเยอะๆไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย บางคน อาจจะมี issue ในความสะดวกเรื่องของอาหารการกิน คือมันมีประเด็นเยอะไปหมด แต่ถ้าเกิดคุณเริ่มทำเริ่มดูแลตัวเอง ความรู้สึกดีจากสิ่งที่คุณทำอ่ะ โดยที่ผลของมันยังไม่ได้ออกมาในรูปแบบ ที่คุณเห็นได้ด้วยตาเนี่ยนะฮะ ความรู้สึกดีอันนั้นเนี่ย จะช่วยให้คุณสนใจว่าคนอื่นคิดยังไงคุณน้อยลง นะฮะ ข้อที่เก้าครับ ปล่อยไปบ้างนะฮะ มันมีคำพูดคำหนึ่ง นะครับของนักเขียนอังกฤษผมจำชื่อไม่ได้แล้วเขาพูดว่า the greatest prison people live in is the fear of what other people think คุกที่ใหญ่ที่สุดที่ขังเอาไว้คือความกลัวว่าคนอื่นจะคิดยังไงกับเรานะครับ เพราะนั้น ปล่อย ให้ ให้เราออกจากไอ้กรงขังนี้ไปเถอะ นะฮะอันนี้เป็น mindset อันหนึ่งนะครับข้อสุดท้ายคือนะครับอย่าคิดเยอะนะครับ ในความเป็นจริงแล้วอ่ะ ตอกย้ำมันอีกทีหนึ่งอย่าคิดเยอะในที่นี้หมายถึงว่าคนอื่นน่ะเขาไม่ได้คิดถึงคุณมากขนาดนั้นหรอกเขาก็มีเรื่องของเขาเขามีความวุ่นวายของเขาชีวิตเขาก็ปั่นป่วนของเขาเขาไม่มีเวลามานั่งคิดถึงคุณเยอะขนาดนั้นหรอก และอย่างที่ผมบอกฮะความจริงข้อนี้มันจะค่อยๆปรากฏขึ้นเมื่อคุณอายุมากขึ้นแต่ถ้าคุณยังอายุน้อยอยู่แล้วคุณรู้สึก suffer กับเรื่องนี้ว่าคนอื่นคิดยังไงกับฉันเนี่ยให้รู้ไว้เลยว่าคนอื่นไม่ค่อยคิดอะไรกับคุณหรอกคือหมายถึงว่าเขาไม่ได้มีเวลามานึกถึงคุณด้วยซ้ำจริงๆแล้วโลกจริงๆมันเป็นอย่างนั้นนะฮะคือทุกคนมีเรื่องของตัวเองเยอะมากๆอยู่แล้วนะครับเราเนี่ยไปส่องสปอตไลท์ใส่ตัวเองนะบางทีว่าทุกคนต้องมองเห็นฉัน แบบ หมายถึงว่าเฮ้ยวันนี้ฉันมีแบบ ผมไม่สวยทุกคนต้อง notice แน่เลยอะไรบางทีไม่เลยบางคนแบบ คือมัน นะอย่างเรื่องรูปร่างภายนอกก็ได้ผมยกตัวอย่างนี้แล้วกัน ผมผมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ บางทีที่มันไม่ perfect บ้าง เราอาจจะรู้สึกเยอะว่าคนอื่นต้องเห็นแน่เลยว่าวันนี้ฉันผมมันอะไรอย่างเงี้ยนะแต่เอาความเป็นจริงนะ คือเขาอาจจะเห็นนะแต่เขาไม่ได้สนใจอะฮะหมายถึงว่าเขา มันไม่ได้เขาไม่ได้รู้สึกอะไรอะเพราะว่าไม่ได้รู้สึกบวกหรือลบนะเพราะว่ามันมัน มันไม่ได้มีพื้นที่สำหรับเขาในสมองเขาด้วยซ้ำอะเพราะว่าเขามีเรื่องอื่นเยอะแยะที่จำเป็นจะต้องสนใจนะครับเพราะฉะนั้น อย่าไปคิดแบบว่าคนอื่นคนนู้นสนใจอะไรเยอะแยะมากมายนะเพราะไอ้ความรู้สึกนี้เป็นความรู้สึกที่ทรมานนะพูดจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นโฟกัสที่ตัวเองฮะเราก็มีเรื่องของเรามากมายเราก็ไปโฟกัสที่ตัวเองทำตัวเองให้ดี นะครับไม่ต้องสนใจมากหรอกว่าคนอื่นจะคิดยังไงนะครับ เราพบใหม่พรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ five minutes podcast presented by ฟื้นฟูร่างกายด้วยการนอนหลับอย่างมีประสิทธิภาพ Lunio ที่นอนยางพาราผสานนวัตกรรม NASA รองรับทุกสรีระ Feel the float เบาสบายเหมือนไร้แรงโน้มถ่วงพิเศษสำหรับผู้ฟัง Mission to the Moon เพียงแจ้งโค้ดส่วนลด Lunio ไฟว์ ทางเพจ Facebook ลดเพิ่มอีกทันที หนึ่งพันห้าร้อย บาทสำหรับรุ่น Lunio Gen ทรี Pro ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองห้าหกหก นี้เท่านั้น